ครับสวัสดีแฟนคลับที่น่ารักของพี่ดิวนะครับวันนี้พี่ดิวจะไปดูพี่ใหม่พัชรีครับแม่ๆตั้งใจทำพวงมาลัยเลยนะครับ 10,000 บาทนะครับเพื่อที่จะไปมอบให้กับพี่ใหม่พัชรีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพี่ใหม่พัชรีนะครับจะรู้จักน้องดิวหรือเปล่านะครับ
โอ้โห ใครรับปริญญาเนี่ยน้องดิว อ่ะ
ตอนนี้นะครับไม่มีใครรับปริญญานะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ดิวกำลังจะเดินทางไปดูพี่ใหม่พัชรีนะครับตั้งใจเห็ดพวงมาลัยพี่ใหม่เอ้ยน้องดิวตั้งใจเห็ดพวงมาลัยด้วยนี่ 10,000 บาทนะพี่ใหม่นี่นะครับจะเอาไปมอบให้เป็นกำลังใจพี่ใหม่พัชรีนะครับสำหรับพี่ใหม่ติดตามนะครับดิวติดตามพี่ใหม่มานานมากแล้วไปหลายงานก็คือบ่ได้เข่าพี่ใหม่คนเต็มบ่ได้เข่าแต่ว่ามื้อนี้ให้เลขาไปจองโต๊ะตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับจะไปให้กำลังใจพี่ใหม่พัชรีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าพี่ใหม่พัชรีจะรู้จักพี่ดิวหรือเปล่านะครับนี่เลยพี่น้องคันพี่ใหม่พ่อหูจักพี่ดิวเด้อพี่น้องดูคลิปนี้เป็นพยานนะครับถ้าพี่ใหม่ไม่ได้รู้จักพี่ดิว100 เดียวอันนี้เราทำคอนเทนต์นะ100 เดียวทุกคนเป็นพยานนะแต่ถ้าพี่ใหม่อยู่ๆเรียกชื่อพี่ดิวพี่ดิวหรือน้องดิวหรืออะไรก็ตาม 10,000โอเคไหมครับทุกคน น่าจะรู้จักแหละนะครับ
โอเคครับ
แต่ก็พยายามอยากให้พี่ใหม่นะครับเรียกชื่อเรานะครับมันจะฟินมากถ้าพี่ใหม่เรียกชื่อพี่ดิวพี่ดิว 10,000แต่ขันบอเอิญหยัง100 เดียวเด้อพี่น้องโอเคป่ะ
เออ
ใจป่ะใจป่ะ ปักมาเลย <laughs> พบกันพี่น้องนะครับ เจอกันครับว้าว
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอพลันไพล ขอความรักฉันให้ผูกไว้ในหัวใจที่มีแต่ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอพลันไพล ขอความรักฉันให้ผูกไว้ในหัวใจที่มีแต่ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้เธอ
One, two,
ยังไม่เมาขอเสียงหน่อย สวัสดีค่ะ จะเป็นยัง บอกว่าสั่งก็ยังคือพอ ของใจเอาไว้ตลอด
เดี๋ยว กูดีใจที่ได้เจอพี่ใหม่
ก็รู้ทั้งรู้ เขา กลับมารักเรา ที่สาเด้อเศร้า บอกให้เขา
เขาต้องอยู่ได้
เขาสิไป เอาเสือกมัดไว้ สิบ่อยู่กลับมาลองคิดดู ห่างได้แต่ตัวบ่อวยพรส่งมา ให้เขาโชคดีกับคน ช่วยกัน ดีสา
เข้าทางกันเนี่ยก็ยังบอก
ขึ้นมา ขึ้นพอดขึ้นพอดที่ตาขึ้นเป็นตลอดเวลาขึ้นเป็นเขา โอ้ บ่เสียใจ จะ เป็นยัง บอกว่าสั่งก็ยังจังบอกยังสิเป็นสินอนต้องมีต้องออกเกิดพอความหวัง
มากหลายพี่น้อง
ใจเอา
เดี๋ยว บอกแฟนคลับก่อนว่า คือพี่ดิวอ่ะชอบพี่ใหม่พัชรีมากเพราะว่า
เป็นตา
เก่ง แล้วก็ entertain เลิศแล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิตเหมือนพี่ดิว ก็เลย ทำทุกอย่างเพื่อพี่ใหม่พัชรีอ่ะ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพี่ดิวค่ะ สวัสดีค่ะ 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 พี่ดิวคะ
พี่ใหม่ ผมทำคอนเทนต์ว่าพี่ใหม่จะรู้จักผมไหมผมร้องไห้เลยเนี่ย
โอ้คนดังจะไม่รู้จักได้ยังไง
พี่ใหม่ก็โคตรดังเลยป๋าควยมาเลย
แต่ว่าพี่ดิวคะ ถ้าพี่ดิวให้หนู1,000อ่ะมันไม่เหมาะสมกับหน้าตาพี่ดิวเลยนะคะ พี่ดิวคะ
เดี๋ยวพี่ดิวขอนะ
1,000เหรอคะ
ไม่ครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่ร้อยมาลัยทั้งคืนเลยนะ
ไม่เป็นไรนะคะพี่ดิววันนี้ หนูเข้าใจว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้เราจะไม่พกเงินสดกันหนูมีสแกนนะคะ
ใหม่เชื่อไหมเวลาพี่ไปอ่ะล่าสุดพี่ไปตำนานคนอีสานโต๊ะเต็มเขาให้พี่ไปอยู่หลังเวที พี่ไม่ได้ดูใหม่พัชรีเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่ไม่เห็นหน้าใหม่ไง
วันนี้พี่ดิวมาทั้งทีพี่ดิวดูให้เต็มๆเลยนะคะ ชัดไหมคะ
ชัดครับแต่เหล้าแก้วเนี้ยไม่ต้องกินเอาแต่เงินก็พอเพราะว่าที่พี่เห็นในคลิปอะแดกเหล้าตลอดเลยมึงอะ
นึกว่ากินเหล้าเป็นการกินคอนเทนต์บางคนก็ถามมาเจ้าเมาอีหลีบ่ยายผู้ใดทำทางเมาเป็นกูถามเลย งั้นแก้วดีให้พี่ดิวนะคะหนูเอาตังค่ะ เจ้าใจ
ใจบ่ ใจบ่ คนละครึ่ง
เจ้าใจบ่เจ้าใจของใจ
ไม่ครับ พี่อะเลิกเหล้ามาปีหนึ่งแล้ว แต่วันนี้พี่ถอนคำสาบานวันเดียวเพราะว่า CEO พี่อยู่คนนี้เสื้อดำยกมือหน่อยครับ ยกมือหน่อยครับ พี่ไม่เคยกินเหล้าเลยนะ1 ปีแต่ว่าวันนี้
ทาง บึงกาฬฮักสิ้นหินสามวาค่ะ ฟ้าเอ่ยฟ้าเอ่ยได้ยินแต่ฟ้าห้องมา ห้องทางโอ ลา ลบไปลบมามาฟังน้องดู หรือฟ้า ส่งข่าวว่าทั้งผู้บ่าวไปมีสาวสู่บนหินสามวาเขาได้เคียงคู่ได้โปรดรับรู้ น้องร้องไห้ เด้อ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือดังๆพี่ดิวค่ะ ยกมา กลับคืนมาสู่ ที่ขบวนของน้อง โสดกันดี โสดกันดีสี่ไผกัน แต่ถ้าเกิดว่าสี่คนบ่มีใจสี่จังไหนก็บ่มีแหง ปวดปวดโอ้ยหามไม่ปวดใจหมด ทุกคนเอ้ย
ขออนุญาตที่ดีนะครับกับปอกุ้งเผาได้พี่น้อง เมื่อคืนเมื่อนี้ลืม ว่างหนึ่งลืมครับ
ลืมยังค่ะ
ลืมไปพวงมาลัย ตั้งใจนะครับพวงมาลัยชิ้นนี้นะครับก็ตั้งใจทำเองแล้วก็ทั้งคืนเลยนะครับกับเลขานะครับ 10,000 บาทมอบให้กับพี่ใหม่พัชรีครับผม อันนี้ไม่ได้ให้ค่าเบียร์ค่าเหล้านะครับอยากให้พี่ใหม่พัชรี กินขนมจีนบ้าง จากพี่ดิวธีรภัทรนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รวยอยู่แล้วขอให้รวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปกันละกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ้าเกิดว่าเป็นคำอวยพรผู้ใดก็อวยพรมาได้เบิดผู้ใดก็บอกได้เบิดเดี๋ยวขออนุญาตเทศอวยพรกันละกัน เอายกสองขาหน้าขึ้น เดี๋ยวเด้อ แม่จะต้องเป็นเย่ เอานั่งลงยกสองขาหน้าขึ้นมาที่นี่ บัดนี้ พี่เดียวเทระพัดเพิ่นเน็ตมาไล่มาไก่ เป็นปัจจัย10,000 บาทบ่ได้ขาดดีดี โตเจ้าได้ปองมา ขอให้พี่เดียวเด้อเจ้ารวยรวยผู้ใดบอกเจ้าควรเท่ๆขี้กาที่กินหำแล้ว เจ้ารวยอยู่แล้วขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้น ความเจ็บยาใส่ ความไข่ยาสีมี ยังมาอ่านกูกับเราอยู่ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่ดิวขอบคุณมากๆ
เอาตรงๆนะครับใหม่ พี่อะทำคอนเทนต์อยู่ว่าใหม่จะรู้จักพี่ไหม ใหม่พัชรี ป๋าคุยมาเลย อยากจะถามพี่น้องว่า ใหม่พูดพี่พูดตรงๆนะ รู้จักพี่ได้ยังไงอ่ะ รู้จักพี่ดิวได้
โอ้พี่ดิวสุดหล่อใครจะไม่รู้จักนะคะติดตามมานานแล้วนะคะรักแล้วก็ติดตามไม่ว่าเพราะว่าพี่ดิวเป็นคนกตัญญูแล้วก็อุ้ยเป็นคนรวยพร้อม กะเล่หักกะเล่แพงติดตามมาแล้วก็ไปเห็นไปนั่งพยาบาลฟินแลนด์ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจให้มาตัวใดให้ขึ้นไปเป็นล้านเท่ากันแล้วกันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเสียงประมือดังๆให้พี่ดิวนะคะ เดี๋ยว
เงินทองเรามีเท่าไหร่เราตายไปเราเอาไปไม่ได้ สิ่งที่เราเอาไปได้คือคุณงามความดีเท่านั้นครับ
ว่ามันเวทีนางงามมาลูก เอาถามพี่ดิวคำเดียวขอถามพี่ดิวคำเดียว
ครับ ถามว่า
เดี๋ยวขอจะถามเจ้า ตัวแฟนมาจากไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายว่าคนทางบ้านจังใด เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้องฟังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยังน้องอายแน่เด้อ น้องจึงรู้จากความจริง เลยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแอบแอบเอง เอาของเมียมของเอง มาทิ้งมากลบหลอกกัน ซื้อของมาให้ ขอความหวานหวานส่งมา เลิกงานแม่มา แม่ยังก็มาแบ่งปัน ไอ้มีแฟนแล้วยังหาเรื่องสดมาได้ใจ มาอยู่กับน้องนะ บ่สงสาร หรือเอาอย่างน้องบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็อย่าลองอายเด้อ อยู่นอกใจเธอ หยุดใจอย่าเผลอไปก่อน
ขอถ่ายรูปหน่อย